เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง PGS Chanel นะครับ ในวันนี้นะครับได้มีการอัปเดตใหญ่นะครับของเกม Call of Duty Warzone Mobile นะครับ ทั้งระบบ iOS และ Android นะครับ โดยการอัปเดตใหญ่ในครั้งนี้นะครับ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูรีวิวการอัปเดตในครั้งนี้กันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับคือหน้า UI นั้นได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะครับ รวมถึงยังมีการอัปเดตตัวละครเข้ามาเพิ่มอีก 4 คนด้วยนะฮะ รวมถึงปืนที่มีการเพิ่มมาอีก 2 กระบอกด้วยกันนะครับ โดยกระบอกแรกจะเป็นปืน Tec-9 นะครับที่เป็นปืนพกก็จริงครับ แต่เป็นปืนพกที่ยิงรัวมาก และปืน Desert Eagle ครับที่มี fire rate สูงกว่า Desert รุ่นเก่านะฮะ ส่วนกราฟิกของ gameplay นะครับผมก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างลื่นไหล และก็สามารถเล่นได้ลื่นขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่าเลยนะครับ สังเกตจากวิดีโอตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมเล่นใน ROG Phone 5 เมื่อก่อนเนี่ย frame rate ตอนกระโดดร่มลงมาจะอยู่ที่ประมาณสัก 30 กว่าๆนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมัน run อยู่ที่ 40 เฟรมแบบแทบจะนิ่ง ๆ เลยนะฮะ รวมถึง gyroscope นะครับก็ได้มีการอัปเดตทำให้มีการปรับความเร็วการใช้ gyro ได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ใครที่แบบถนัดช้าหรือเร็ว หรือว่าใครที่แบบว่าใช้ sniper แล้วมันเร็วเกินไปก็สามารถปรับความเร็วของ gyroscope ได้เลยนะฮะ นับว่าเป็นอีกหนึ่งอัปเดตใหญ่ๆนะครับของเกม Call of Duty Warzone Mobile นะครับที่ทำให้มือถือหลายๆรุ่นเนี่ยได้สัมผัสเกมนี้ได้มากขึ้นนะครับผมขนาดที่ว่าผมเองเห็นความแตกต่างระหว่างอัปเดตตัวที่แล้วกับอัปเดตตัวนี้มากเลยนะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าการอัปเดตในครั้งนี้มันสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูอีกหนึ่งโหมดนะครับ และอีกหนึ่ง map เช่นกันนั่นก็คือโหมด Multiplayer ใน map Scrap Yard นั่นเองฮะ อันนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ผมเล่นในโหมด Multiplayer นะครับ ดูครับได้มีการปรับแสงนะครับผมรวมถึง detail ของ map ทำให้สวยขึ้นอย่างตระการตาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ โอ้โห คือแบบตอนที่เข้ามาในเกมปุ๊บเนี่ยผมคิดว่าผมเล่นเกมคอมซะอีกแต่ก็นั่นแหละครับ คือต่อให้ผมคิดว่ามันเกมมันภาพสวยแค่ไหนผมก็ยังแพ้พวกคนจีนอยู่ดีทำไมคนจีนมันเก่งจังวะเฮ้ย แต่ใน map อื่นของโหมด multiplayer เนี่ยผมยังไม่ได้ลองนะครับ มีแค่ด่านนี้ด่านเดียวที่ผมได้ลองเล่นแล้วรู้สึกว่าภาพมันสวยขึ้นนะฮะ แต่อีกโหมดหนึ่งเนี่ยเออฮะแต่อีกด่านหนึ่งเนี่ยผมจะต้องไปลองนอกรอบอีกทีหนึ่งนะฮะ และอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมเกือบลืมไปนะครับก็คือระบบ perk ในเกมนี้ได้มีการเอาเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก perk กันระเบิด Quick Fix หรือ Fast Hand เนี่ยก็สามารถนำมาใช้ในทั้ง Warzone รวมถึงโหมด Multiplayer ได้แล้วนะครับ ถือว่าเป็นระบบที่ชาวเกมเมอร์ Call of Duty Warzone Mobile รอมาอย่างยาวนานนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตของเกม Call of Duty Warzone Mobile ประจำวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับผมก็ถือว่าเป็นการอัปเดตที่น่าพึงพอใจมากสำหรับมือถือหลาย ๆ รุ่นนะครับผมแต่ Android ก็ยังไม่สามารถที่จะรัน 60 เฟรมได้นะครับ แต่ก็ต้องรอติดตามมันต่อไปนะครับ เพราะว่าเกมมันก็เริ่มที่จะสมบูรณ์มากขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับผม และจากกำหนดเดิมที่ตัวเกมจะมีการเปิดวันที่ 15 พฤษภาคมแบบ global นะครับ ก็ได้มีการเลื่อนไปเปิดไปวันที่ 1 พฤศจิกายนแทนนะครับผมก็ ถือว่ายังมีเวลาอีกหลายเดือนนะครับที่ทางทีมงานจะได้มีเวลาแก้ไขในส่วนของตัวเกมในเวอร์ชัน Android นะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าอัปเดตในครั้งหน้าจะสามารถทำให้กราฟิกออกมาได้อย่างสวยงามยิ่งกว่านี้หรือเปล่านะฮะ แต่ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดู การเล่นในโหมด multiplayer แบบสั้นๆกันหน่อยละกันนะครับ โอ้โห คือแบบเข้ามาอัปเดตใหม่ในครั้งนี้มันกราฟิกอย่างสวย ชี้อย่างสวยจัด โอ้โหแล้วไอ้ความสวยที่ว่าเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะกินเครื่องระดับหนึ่งเลยเนี่ยแต่ก็ถือว่ายังลื่นอยู่นะ ทำเล่นไปเอ้ยโอ้โหชิบหายแล้วมันตั้งป้อมปืนโอ้โหแล้วปืนอะไรวะเนี่ยไอ้13 บีโอ้โหทำไมมันดีดจังวะ เฮ้ยมี perk แล้วเหรอ เฮ้ยมี perk อันนี้แล้วคืนชีพแล้วเอ้ยสุดยอดว่ะ เดี๋ยวนะขอเปลี่ยนปืนก่อน โอ้เริ่มมาไม่ทันไรในตรวจสอบ map ก่อนอย่างแรกอ๋อชิบหาย มันยังมี โอ้โหดูครับซูมออกไปไกลเมื่อกี้นี่ภาพแบบ แสงเงาอย่างสวยเลยอ่ะอันนี้ผมนึกว่าเล่นใน PC เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีพวก HUD หน้าจอเนี่ยผมว่าหลอกคนอื่นได้เลยว่าเกม PC นะโอ้โห อะไรอะลูกพี่ ตายไปซะ อีกตัวนึง double kill เอ้ยเฟี้ยวว่ะแล้วดูครับ frame rate มัน อาจจะไม่น่าเกลียดนะครับแต่ผมคิดว่ามันลื่นขึ้นกว่าเวอร์ชันก่อนเยอะเลย ยืนทำอะไรพี่น้องเก็บ2คนไปอีกแล้ว double kill เห็นไหนว่าเนี่ยอาคารเอ้ยมี เฮ้ยมันไม่ตายชิบหายแล้ว อุ้ยเลือดโลชัดเย้ยอะไรเนี่ย โอ้โหแล้วติดอะไรวะเนี่ยโอ้โหติด stun มันยิงข้ามกำแพงมาเลยเว้ย โอ้ยนี่ไงสัญลักษณ์ perk ทำงาน perk กันระเบิดกับไอ้ perk กัน stun แต่เมื่อกี้มันไม่ได้กัน stun ไม่ได้กันแฟลชอะไรเลย สงสัยไม่ทำงานต้องโทษแต่ทำไมเล่นเกมนี้มันอ่อนจังวะ เนี่ยเมื่อมันมีนับเวลาด้วยไงแบบว่า perk ไหนยังไม่ทำงานเนี่ย นี่ไงยืนหน้าแต่แอสเซสเฉย ขวามีปะ เฮ้ยนี่โอ้โหกำลังจะได้ฆ่าเลย มองไม่ทัน ทางซ้ายมีเปล่าไม่มีปลอดโปร่ง โอ้ย <laughs> รู้สึกว่าไม่ได้เฮ้ย บนหน้าต่างเจออยู่เอ้ยกินสุดเดี๋ยว หล่นแล้วเริ่มหล่นแล้ว นี่มันมีเนี่ยอยู่หมดเอ้ย ใครวะเอ้ยไอ้ตัวไอ้ ghillie suit มันตามมาเอ้ยอ้าว อ๋อมันลงมาเมื่อกี้โอ้โหนึกว่ามันแบบว่าปล่อยร่างแยกเงาได้ เฮ้ย อย่างนี้แม่งก็เฟี้ยวเลยเนี่ยอัปเดตมาครั้งนี้ถือว่า โคตรตรึงเอ้ยแล้วฮออะไรอยู่ข้างบนวะนะ นึกว่าฮอขี่ได้เฮ้ยระเบิด เกือบโดนระเบิด เนี่ยอาคารมีปะเฮ้ยนี่ โอ้โหแม่ง ไม่ได้ถือปืนเลยเมื่อกี้ยิงยังดีด นั่นทำไม quick fix ผมมันไม่ทำงานวะหรือว่า มันยังใช้ quick fix ไม่ได้หรือยังไงวะเนี่ย ปกติในถ้าเป็นใน PC หรือ quick fix ทำงานนะโอ้ย รู้สึกว่าเจอคนจีนบ่อยนะช่วงนี้ผมเนี่ย แต่ผมไม่ได้ว่าคนจีนโปรนะแต่คนจีนก็เล่นเก่งนะ แบบทั้งใน Battle Royale หรือว่าในโหมด Multiplayer คนจีนแบบส่วนใหญ่เขายิงแม่นนะเอาจริง อ้าวปา sticky bomb ติดหน้าต่างอีก ผมว่ามันจะลงมาปะวะ เดี๋ยวควางสตาร์ทไปก่อน โดนโดนโดนเฮ้ย มาไงเนี่ยเพื่อน เอ้ยชิบปาติดอีกแกอุ้ย ชอบปาติดไอ้ยอยู่ซ้ายเหรอโอ้โหเล็งไม่ทันชิบหายเหรอแพ้เลย เล็งไม่ทันเมื่อกี้ เฮ้ยมี replay ดูป่ะ เฮ้ยมีโอ้โหแล้วทำไมต้องเป็นศพผมด้วยวะ ทำไมต้องเป็นศพผมในวันที่โดน replay เนี่ย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าผมพูดผิดพลาดยังไงหรือว่าตกหล่นตรงไหนไปนะครับผมก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับแล้วก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยในช่องแชทนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง PGS Chanel กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ